วันนี้มาเที่ยวอำเภอพร้าว ชื่อยุ้งขนมนะครับ เป็นคาเฟ่ ดูต้นไม้ดูต้นไม้อ่าผมชอบต้นไม้เหลืองชัชวาลนี่เป็นพิเศษอยู่แล้ว โดยส่วนตัวนะชอบมาก อ่า ดอกเขาจะออกเดือน เมษา ถ้าเขาออกดอกเนี่ย ใบเขาแทบจะไม่เห็นเลย ดอกเขาจะเยอะมาก แบบช่อหนึ่งจะสามสี่ดอกติดติดติดกันเอ้ยมีตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวให้ดูดอก แต่ว่าวันนี้ อ่า ยังไม่ใช่ฤดูออกดอกเขานะ นี่นี่ชื่อร้าน ยุ้งขนม ยุ้งตัวนี้น่าจะเป็น ถ้าเป็นภาคเหนือเขาเรียกหลองข้าวอ่ะ ตัวเดียวกันหลองข้าว ผมยังไม่ได้ถามข้อมูลนะแต่แต่ผมคิดว่าคิดว่า สวยนะดู มันเขียว แล้วก็มันกลายเป็นเหมือนหลังคาไปเลย ซึ่งจริงๆก็ปลูกใต้หลังคาแหละ น่ะปลูกใต้หลังคาจริงๆอ่ะ <laughs> ต้นเหลืองชัชวาลอ่าเมื่อกี้ว่าจะให้ดูดอก เดี๋ยว เดี๋ยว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 นี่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 ถ้าเกิดเขาออกดอกเนี่ย เขาจะเป็นช่อแบบเป็นพุ่มแบบ คือช่อหนึ่งเขาจะมีอยู่สามสี่ดอกติดติดติดกันเป็นพวงเป็นพุ่มเลยแล้วก็มันจะเหลืองหมดเลยนะ เหลืองแบบ ฟังชื่อดิเหลืองชัชวาล อ่า มันจะเป็นเหมือนตีนตีนตีนเหยี่ยว เหมือนเล็บเหยี่ยว จะมีสามเล็บเห็นปะ จะเหมือนเล็บเหยี่ยว เขาจะเกาะตามพวกปูนง่าย
สั่งเครื่องดื่มหรือยัง น้องกับน้องกับเฮียสั่งแล้วนะ
ยังยัง อ่าของผมเดี๋ยวให้สั่ง เอาโกเดี๋ยวนะ มีโกโก้ปั่นไหมครับ โกโก้
มีเจ้า โกโก้ปานมี
ปั่นหวานน้อย ครับ
เฮีย
ยุ้งขนม เออทำไมทำไมชื่อยุ้งขนม <laughs>
มา
ข้างบนเป็นแกลเลอรี่ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู
นะ
ใครชอบคาเฟ่ร้านนี้แนะนำสวย ทำสวยแล้วก็ เยอะเยอะ ขนมเค้กก็มี มีสองโซนนะ โซนนี้ก็นั่งได้ครับบอกแต่ว่าเดี๋ยวเราไป เราไปชมด้านในดีกว่า ด้านบนขึ้นไปได้ อ๋อ เขาทำขนมด้านในด้านหลังนี่เขาทำขนม เดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนดูด้านนี้ก่อน ก็จะมีสวน หย่อมเล็กๆให้เรานั่งเล่นได้ ออกมาจากตัวอำเภอพร้าวไปทางเวียงป่าเป้ามาประมาณสามกิโลนะครับ จากจากตัว จากตัวอำเภอพร้าวออกมาประมาณสามกิโล ชื่อยุ้งยุ้งขนมเลยนะครับ อ้าวอันนี้เลี้ยงแมว ไม่ใช่กระต่าย เราก็เดินสำรวจไปเรื่อย ขอมีทางเดินให้เราเดินแล้วก็ไปเรื่อย อ๋อเขาปลูกสับปะรดสี อ๋อปลูกสับปะรดสีอ้าวเขาบอกแล้วที่นี่เป็น shop เขาทำงานเกี่ยวกับอะไรไม่รู้เดี๋ยวดู อ่าเป็นสับปะรดสีนะครับ เป็น shop เกี่ยวกับแกะสลักนี่ไงโอเค ทำงานไม้เกี่ยวกับแกะสลัก ร่มรื่นใช้ได้เลยบรรยากาศดีมาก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  ตรงนี้เป็นเหมือนแกลเลอรี่เขาเล็กๆเขาว่าเขาเป็นคนวาดรูปเองเหรอ อืมไม่ธรรมดา นี่ไงเป็นแกลเลอรี่ที่เขาวาดเองยุ้งขนม สองพันสิบแปดหรือเปล่า อันนี้สองห้าหกห้า โอ้เขาวาดเองจริงด้วยไม่ธรรมดา มีรถเป้าด้วยรถเมล์พร้าว เออเจ๋งเจ๋งไม่ธรรมดาฝีมือ ข้างบนเขาบอกขึ้นไปได้เนี่ยเขาปลูกเต็มหมดเลยเห็นปะ อันนี้ พวงคาม
เหมือนคุ้นคุ้น เหมือนคุ้นคุ้นอ่ะ กำลังทำขนมเจ้าทยอยทำ
อ๋อทำแล้วก็อบที่นี่เลย
เจ้าเจ้าทำแล้วอบทีนี้แล้วก็ขึ้นขายทยอยขึ้นขายไปค่ะ
ถึงได้เรียกว่ายุ้งขนมอืม
เจ้ายุ้งขนม
ยุ้ง
ยุ้งยุ้งนี่อันถ้าเป็นภาษาเหนือมันเป็นหลองเข้า
หลองข้าวไหมก็อ่า
เจ้าหลองเข้าแล้วเราเตหลองเข้าแล้วเราแปลงใหม่แปลงตรงที่หลองเข้าเขาก็เลยชื่อว่ายุ้งขนมเจ้า
ก็คืออันเนี้ยเป็นหลองข้าวเดิม
เออเจ้าเขาลื้อละลื้อแล้วทำเจ้าหรือออกเลยเจ้า
หรือหรือออกเลยหรือแล้วทำใหม่ อืม
แล้วก็เลยเอาชื่อ เปิ่นมาตั้งเป็นยุ้งขนม
จาก จาก จากหลองข้าวเป็นยุ้ง
เจ้า
ทำไมมีคนภาคกลางเหรอถึงเรียกยุ้ง
อันเพราะว่าจะเอามานี่กับ
หลองข้าวมันบบเปิง
เจ้าหลองเข้ามันเปิงหลองเข้ามันต้องเป็นรีสอร์ทเจ้า
และชื่อมันยาว
เจ้าแล้วอันเขาก็เป็นเบเกอรี่อ่ะแล้วก็เลยตั้งชื่อกันสองคนแม่ลูกก็เลยเป็นยุ้งขนม
ยุ้งขนม
เจ้า
หอมอะหอมขนม
<laughs>
หอมหอมขนมมาก
ทำทำแล้วก็ทยอยขึ้นขายเจ้า
อืม
บางทีมันสุกใหม่ๆเนาะเอาขายแบบแปลงขนมปังแม่ขายชิ้นละห้าบาท
เอาถูกดีแล้วเราขึ้นข้างบนได้ด้วยเหรอ
เจ้า ได้เจ้า
ขึ้นตรงไหนเอ่ย
ข้าง ขึ้นตรงบันไดแล้วข้างหลังปุ้นเป็นไม้แกะสลักโซนปุ้นมีกล้วยไม้มีต้นไม้อยู่ตรงหลัง
เออ อ่าเดินไปดูแล้วต้นสับปะรดสี
สับปะรดเจ้าอันนี้ขึ้นไปตางบนเลยเจ้ามีภาพรูปภาพของลูกสาวอยู่ ตางบนเจ้า
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูหน่อย
เจ้าได้ค่ะถอดรองเท้าแล้วขึ้นไปบันไดเลยค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้อะ
เจ้าขึ้นทางนี้เลยค่ะ เจ้าถอดรองเท้าแล้วขึ้นแม่ทำขนมอะไร
ครับ
อันวันนี้กำลังทำเอแคร์ค่ะ
ไหนๆมาแล้วขอขอเดินขึ้นไปดูหน่อย
รอขนมปังอะไรอย่างก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
อ่าผมที่ผมพูดไว้ก็คือไม่ผิดเลยยุ้งขนมก็คืออ่าเขาสร้างจากจากอ่ายุ้งจาก หลองข้าวอ่า
เจ้าครบเจ้าของ ว้าหมดเลย
โอ้นี่ไงเขาบอกว่าลูกสาวเขาเป็นคนวาดเหรอ วัดจอมสวรรค์ แพร่ เมื่อสองพันห้าร้อยสิบหก ไม่ใช่น่าจะเป็นสองพันห้าร้อยน่าจะเป็นคริสต์ศักราชสองพันสิบหกหรือเปล่าคริสต์ศักราชสองพันสิบเก้า อันนี้ ยุ้ง ยุ้งอะไรอะ ขาขาขาโฮม พร้าว ยุ้งขนมนั่นแหละใช่ไหม <laughs> เดานะ โห วาดลายเส้นได้แจ๋วแจ๋ว นี่ก็วาดลายเส้น อืม งานศิลปะเขาใช้ได้ ก็เมื่อกี้เขาบอกว่าบางวันเขาก็จะมา กางเต็นท์นอนไอ้กางมุ้งนอนแถวๆเนี้ย เจ้าของร้านเขาบอกนะ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่มุมถ่ายรูปเยอะนะเนี่ย โอ้มันได้ทำคาเฟ่นานแล้วนะหมายถึงว่าทำคลิปคาเฟ่นะ ถ้าเกิดเขาออกดอกสีเหลืองนะ จะสวยมากเลยเนี่ยดูดิ ทำตัดให้มันเข้ากับรูปหน้าต่าง อ๋อใช้ได้ใช้ได้ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับ แนะนำพอดีผมมานอน กางเต็นท์นอนที่อำเภอพร้าว วันนี้ผมมานอนที่ สวนฮานิสวนฮานิสวนฮันนะ แล้วก็ถือโอกาสขับรถเลยมาที่นี่อีก ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการเดินทาง โอเค เดี๋ยวลองชิมอาหารแล้วก็พาไปดูส่วนอื่นอีกนิดนึง
ถามว่าลูกใจซูซูกิแล้วเป็นไงวะแม่ว่ามันเหมือนรถห้องแล้วก็เลยไป
นี่ก็อีกหนึ่งโซนนะครับ ที่ที่ร่มเย็น ก็ที่นั่งเยอะดีนะครับ ประมาณนี้ โอเค ร้านนี้ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยว ลองไปชิมรสชาติอาหารเขาหน่อย อร่อยเปล่าไม่รู้แต่ราบคาบไปแล้ว <laughs> หลักฐานไม่มีให้ดูแล้ว โอเค แนะนำนะครับสำหรับร้านนี้ใช้ได้เลย รสชาติดี บรรยากาศดีสุดๆ มีที่นั่งเยอะ ก็ไม่ไกลจากตัวอำเภอพร้าวนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ดู สุดยอดจริงวิวนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ จอดรถกันริมถนนเลยนะ ยุ้งขนม ก็คือเมื่อก่อนนี้ตรงนี้เป็นยุ้งข้าว เป็น ภาษาภาคกลาง เอ้ย ภาษาเหนือเขาเรียกอะไร หลองข้าว แล้วก็รื้อออกแล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป็นทำเป็นร้านขนม